ครบ100 วัน อุทิศแก่ คุณสินีวีรพัฒน์ โดยที่คุณโสพลวีรพัฒน์พร้อมทั้งครอบครัว และญาติมิตร ท่านที่เคารพนับถือ ได้มาแสดงน้ำใจมาร่วมทำบุญด้วย มาร่วมบำเพ็ญกุศลอุทิศแก่ท่านผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย ก็เป็นการแสดงออกซึ่งธรรมะ ที่ท่านเรียกว่า ญาติธรรม ญาติธรรมนั่นก็คือธรรมะต่อญาติ หรือหน้าที่ต่อญาติ แม้จะเป็น ผู้ไม่ใช่ญาติโดยตรงโดยสายโลหิต แต่เรานับว่าเป็นญาติโดยความเคารพนับถือความใกล้ชิด อย่างที่ทุกท่านจำพุทธภาษิตได้ดีคนไทยก็มาใช้กันเสมอว่า วิสาสาปรมายาตี แต่ที่จริงภาษาบาลีนะวิสาสะปรมายาตีแปลว่า ญาตินั้นก็มีผู้ที่ สนิทสนม สนิทใจกันเนี่ยเป็นอย่างยิ่งคือคนที่สนิทใจกันที่ท่านเรียกว่าคุ้นเคย จนกระทั่งว่าเชื่อถือเคารพกันเนี่ยท่านถือว่าเป็นญาติ นี่ท่านที่มานี่ก็ มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์โดยสายโลหิตบ้างโดยความเคารพนับถือความรัก ต่อกันบ้าง เมื่อท่านผู้ล่วงลับจากไป ก็ มาแสดงน้ำใจทั้งต่อท่านผู้ล่วงลับไปและทั้งต่อครอบครัวของท่าน ก็เป็นการที่ได้แสดงออกถึงคุณธรรม คือความมีน้ำใจนั้น กับทั้งก็ได้เป็นโอกาสได้มาร่วมกันทำบุญในทางพระศาสนา เป็นการบำรุงสืบต่ออายุพระศาสนาไปด้วย หมายความว่าได้ทั้งสองอย่าง คือได้ทั้ง ให้แก่ท่านผู้ล่วงลับ แล้วก็ ถวายแก่พระศาสนา พร้อมกันนั้นก็คือ แสดงออกต่อผู้ที่ยังอยู่ก็คือครอบครัวของท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว มีไมตรีจิตมิตรธรรมได้มาแสดงออกกันในโอกาสนี้ และในที่สุดก็คือถึงตัวท่านเองทุกท่าน ได้มาทำบุญแล้วก็เป็นบุญที่เกิดขึ้นกับตนเอง อย่างน้อยก็ทำให้ได้มาระลึกถึง ความจริงของชีวิต เราก็ทราบกันดีในฐานะพุทธศาสนิกชนว่า ชีวิตนี้ก็เป็นสังขารหมายความว่าเกิดจาก เหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา แล้วก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยนั้นมีความเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกว่าเป็นอนิจจัง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายนี่ก็เป็นธรรมดาของชีวิตที่เป็นไปตามกฎธรรมชาติ พุทธศาสนิกชนนั้นมีความรู้เข้าใจเท่าทัน ในเรื่องนี้ ก็จะทำให้วางใจต่อ การจากไปนี้ได้ดีขึ้นเพราะธรรมดาของผู้ที่ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด อยู่ในครอบครัวมีความรัก มีความผูกพันกันมากเวลาจากไปก็เป็นธรรมดาว่า จะต้องมีความทุกข์มีความเศร้าโศก ถ้าเรียกว่าปิยะวิปโยคทุกข์ทุกข์เกิดจากการพลัดพราก จากบุคคลผู้เป็นที่รัก แต่เมื่อได้มาระลึกถึงธรรมคือความจริง ของชีวิต ก็จะทำให้ จิตใจนี้ วางลงได้ถูกต้องขึ้นคือตระหนักถึงความเป็นจริงนั้น แล้วก็บรรเทาความเศร้าโศกเสียใจ ก็มานึกแต่ในทางที่ว่าแทนที่จะว่ามัวแต่ขุ่นข้องหมองใจมีความเศร้าโศกก็มานึกถึงเรื่องเราจะทำอะไร ข้อสำคัญจึงอยู่ที่นี่ทำอะไรก็เริ่มตั้งแต่ทำต่อผู้ล่วงลับไปแล้ว ว่า ในฐานะที่ท่านเป็นผู้เป็นที่รักเป็นที่เคารพนับถือ จากไปแล้วเราไม่มีทางทำอื่นเราก็อุทิศกุศลให้ แล้วก็ยังได้เป็นโอกาสที่จะได้ มาอุปถัมภ์บำรุงศาสนาไปด้วย แต่นอกจากนั้นก็คือว่า เราจะทำอะไรกับ ชีวิตของเราเองหรือเราก็จะได้คติอะไรที่เป็นประโยชน์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญทางศาสนานั้น เมื่อท่านสอนให้เราลึกถึงความจริงของชีวิตที่มีความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงไปแล้วท่านก็จะ ให้เรามีความไม่ประมาทอันนี้เป็นหลักธรรมดา คือเมื่อเราลึกถึงความจริงว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงไป ไม่แน่นอน เราจะวางใจอยู่ไม่ได้ เราจะต้องเร่งรีบทำสิ่งที่ควรทำ สิ่งรอบตัวก็ไม่แน่นอนชีวิตของเราก็ไม่ใช่ว่าแน่นอน ทีนี้เวลาที่ผ่านไปกับความไม่แน่นอนนี้ เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด เพราะฉะนั้น เมื่อพูดถึงอนิจจังก็ต้องตามมาด้วยความไม่ประมาท ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มากที่สุด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนมากมายเรื่อง การที่จะไม่ประมาท โดยเฉพาะการใช้เวลา แต่ละวันละวันนี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด จนกระทั่ง แม้แต่แต่ละขณะนี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะการดำเนินชีวิตภายนอก ลงมาใกล้ชิดลึกที่สุดก็คือจิตใจของเราเองเนี่ยจะต้อง ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ได้ทุกขณะ สิ่งภายนอกนั้นบางทีเรายังทำไม่ได้ทุกขณะแต่จิตใจของเราเนี่ยอยู่กับเราทุกขณะ ถ้าเราใช้เป็นปฏิบัติเป็นชีวิตของเราก็จะ ได้ความเจริญงอกงามได้ความดีได้ความสุขดังนั้นการปฏิบัติที่ลึกซึ้งที่สุดก็คือจิตใจแต่ละขณะเนี่ย ทำให้ดีที่สุด รวมแล้วก็คืออยู่ในหลักของความไม่ประมาท แต่นี้ในเรื่องของความไม่ประมาทนี้ถ้ามองทั้งชีวิตแล้ว มีหลักธรรมอยู่หมวดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะสำหรับญาติโยมคฤหัสถ์นี่ทรงเน้นอยู่เสมอ มีอยู่5 ข้อเดียวกัน ถ้าหากว่านำไปใช้แล้วท่านว่า จะเป็นผู้ที่สามารถถือเอาสาระของชีวิตนี้ได้ เกิดมาในโลกนี้แล้ว เมื่อชีวิตนี้เป็นอนิจจังในที่สุดก็ต้องจากกันไปก็อยู่ที่ว่าชีวิตที่ ตอนที่อยู่เนี่ยได้ใช้เป็นประโยชน์มีคุณค่าเป็นสาระหรือไม่ ถ้าหากว่าดำเนินชีวิตไม่ถูกต้อง ก็กลายเป็นชีวิตที่ว่างเปล่าที่เรียกว่าโมฆะชีวิต ถ้าดำเนินชีวิตถูกต้องก็เป็นชีวิตที่มีสาระเป็นแก่นสาร ในทางพระศาสนานั้น มองการเป็นอยู่ของเราชีวิตของเราเนี่ยเหมือนการเดินทาง เพราะฉะนั้นเราจึงใช้คำว่าดำเนินชีวิต คำในทางพระศาสนาเรียกการดำเนินชีวิตนี้ต่างๆเช่นคำว่ามรรค ก็เป็นทางเดินชีวิตเรียกว่าปฏิปทาเรียกว่าจริยะแปลว่าการเดินจริยะแปลว่าการเดินก็คือการเดินทางชีวิต มรรคก็คือทางเดินชีวิตวิถีชีวิต แล้วก็เรียกว่าปฏิปทาก็คือตัวการเดินทางนั้น ถ้าเดินทางชีวิตผิดก็เป็นมิจฉาปฏิปทา ถ้าเดินทางชีวิตถูกก็เป็นสัมมาปฏิปทา นี่ถ้าเราเดินทางชีวิตถูกก็จะช่วยให้เราได้ประโยชน์เป็นแก่นสาร หลักธรรมที่จะมาช่วยก็อย่างที่กล่าวแล้วชุดหนึ่งที่สำคัญ ที่ตรัสบ่อยนั้นมีอยู่5 ข้อ เรา มาเดินทางชีวิตกันให้ดี ให้ได้ประโยชน์ให้เป็นสาระ จะต้องทำอย่างไรบ้าง ตอนแรกท่านบอกว่าการเดินทางชีวิตนี้ก็ต้องมีทิศทางไป โดยเฉพาะก็คือมี จุดหมาย คนเราที่จะมีทิศทางก็ต้องมองนึกถึงจุดหมาย ว่าอะไรเป็นจุดหมายของชีวิต ถ้าคนที่ไม่มีทิศทางในการดำเนินชีวิตนี้ ก็เคว้งคว้างเลื่อนลอย ไปทางโน้นไปทางนี้ไปข้างโน้นทีข้างนี้ที บางทีก็เดินทางผิดพลาดก่อให้เกิดความเสียหาย เป็นโทษทุกข์ภัยกับตนเอง แล้วก็ทำให้เกิดเวรภัยแก่ผู้อื่น เกิดความเดือดร้อนแก่เพื่อนมนุษย์ไปด้วย บางทีเกิดมาตลอดชีวิต ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย จากไปเสียเปล่า อย่างที่กล่าวเมื่อกี้เรียกว่าเป็นโมฆะชีวิต เพราะฉะนั้นเรื่องการมีทิศทางเดินของชีวิตนี้จึงเป็นสำคัญ การมีทิศทางเดิน สำหรับคนปุถุชนนั้นยังไม่มีความรู้แจ้ง เมื่อไม่มีความรู้แจ้งก็จะอยู่กันด้วยความเชื่อ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีความเชื่อ ในจุดหมายที่ดีงาม อย่างน้อยทางพระศาสนาก็สอนว่าให้เชื่อในกรรมดี เชื่อในสิ่งที่ดีงามเป็นประโยชน์ เชื่อในการกระทำความดี อย่างนี้ก็เรียกว่ามีทิศทางที่จะเดินแล้ว แต่ว่า สำหรับพุทธศาสนิกชนสามารถจะมีความเชื่อที่สูงกว่านั้น เรามีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้านั้น ทรงทราบทรงรู้แจ้งความจริง รู้จักชีวิตที่ดีงามที่มีความสุขแล้ว และพระองค์ก็มาสั่งสอนประชาชน ทรงทำหน้าที่ที่พระองค์เองก็ตรัสว่าอาขาตาโรตถาคตา ตถาคตเป็นผู้บอกคือเป็นผู้ชี้ทางให้ เมื่อพุทธศาสนิกชนนับถือพุทธศาสนาก็เชื่อในพระพุทธเจ้า ในฐานะเป็นผู้ชี้ทาง เราเชื่อพระองค์นี้ค้นพบ สิ่งที่ประเสริฐสำคัญที่จะมาใช้ชี้ทางก็คือธรรมะ เมื่อเราเชื่อในพระพุทธเจ้าก็จะโยงไปหาธรรมะ พระองค์ก็จะเอาธรรมะเนี่ยมาชี้ให้เราเห็น ธรรมะนั้นก็คือความจริงของโลกและชีวิต และสิ่งที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง ก็คือความดีงามต่างๆ ความถูกต้องสิ่งที่จะทำให้เกิดประโยชน์และความสุข นอกจากนั้นแล้วก็จะมีผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรของเราที่ร่วมทาง มากมายเนี่ยซึ่งท่านผู้เป็นผู้มีความรู้ เดินหน้าไปกว่าเราพัฒนาไปกว่าเราแล้ว ก็จะมาช่วยหนุนด้วยหรือนำเอาคำสอนธรรมะของพระพุทธเจ้า มาบอกกล่าวช่วยเราอีก เราก็เลยมีความเชื่อในพระรัตนตรัยเชื่อในพระพุทธเจ้าผู้รู้ธรรมะชี้ทางให้ เชื่อในธรรมะคำสอนของพระองค์ที่แสดงถึงความจริงความดีงามที่เราควรจะประพฤติปฏิบัติซึ่งกว้างขวางไม่เฉพาะแค่การกระทำความดีเท่านั้นแล้วก็เชื่อในสังฆะชุมชนที่ประเสริฐที่รู้เข้าใจนำเอาธรรมะสืบต่อกันมานี้ ถ้าหากว่าเราเชื่อในพระรัตนตรัยอย่างนี้ก็ได้ทิศทางที่ มั่นใจ ก็เดินไปตามทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้นั้นอันนี้ก็คือว่าข้อที่หนึ่ง การมี ความเชื่อ ซึ่งทำให้เกิดทิศทางที่จะเดินไป กล่าวคือเชื่อในผู้นำทางอันนี้ ทางธรรมะเรียกว่ามีศรัทธา ข้อที่หนึ่งจึงได้แก่ศรัทธา มีความเชื่อ ถ้าหากไม่กล่าวถึงพระรัตนตรัยอย่างน้อยก็กล่าวที่กล่าวข้างต้นเชื่อในการกระทำความดี ก็จะทำให้มีทิศทางแล้วตอนนี้ชีวิตก็จะไม่เคว้งคว้างเวลาก็จะไม่ผ่านไปเปล่า แต่ว่ายังไงก็ตามศรัทธาก็ต้องระวัง ความเชื่อนั้น ในที่นี้ได้กล่าวถึงพระรัตนตรัยนี้ความเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือความเชื่อที่ทำให้เกาะติดแน่นอยู่กับที่เลยไม่เดินเลย จะเห็นว่ามีความเชื่อหลายอย่างที่ทำให้คนจมติดอยู่กับที่ แล้วก็เลยพาชีวิตนั้นให้อยู่ที่นั่นเอง ศรัทธาในพุทธศาสนาลักษณะสำคัญก็คือเป็นศรัทธาที่ทำให้เรา มีทางเดินไปข้างหน้าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นลักษณะที่จะวินิจฉัยศรัทธานั้น เพราะแน่นอนว่าความเชื่อบางอย่างนะต้องเมื่อเชื่อแล้วก็ต้องยึดติดแน่นจมอยู่ที่นั่นเอง ซึ่งในโลกนี้มีหลายอย่างและในเมืองไทยเวลานี้ก็ เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากอยู่เอาละอันที่หนึ่งก็คือว่าเชื่อ ในผู้นำทางที่ถูกต้องสำหรับพุทธศาสนิกชนก็เชื่อในพระรัตนตรัยโยงไปหาธรรมะ ที่เป็นเรื่องความจริงที่ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อไปประการที่สอง เมื่อเรามีทิศทางที่จะเดินแล้ว ก็จะมีอย่างที่สองก็คือชำระทาง ชำระทางให้เรียบร้อยให้ปลอดโปร่งให้โล่ง ไม่มีขวากหนามเครื่องกีดกั้น คนที่ดำเนินชีวิตไม่ถูกต้องนี่ สร้างขวากหนามอุปสรรคให้กับชีวิตของตนเอง ในการเบียดเบียนสร้างเวรภัยความยุ่งยากเดือดร้อน ในการดำเนินชีวิตเบียดเบียนผู้อื่นก็ทำให้เกิดภัยกับตนเองนั่นแหละ ชีวิตนั่นก็ไม่ราบรื่น ถ้าหากว่าเราดำเนินชีวิตที่ดีมีความสุจริตไม่เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ รู้จักสัมพันธ์ที่ดีงาม ก็จะทำให้เราเนี่ยเดินทางชีวิตได้สะดวกนะเรื่องอะไรเราเกิดมาแล้วเดินทางชีวิตเราจะมาสร้างขวากหนามให้ตนเองเพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าข้อสองให้มีศีลเนี่ย ศีลก็คือการที่มีความสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ดี ไม่ละเมิดเบียดเบียนกันไม่ทำร้าย ต่อชีวิตร่างกายผู้อื่นไม่ละเมิดต่อทรัพย์สินของเขาไม่ละเมิดต่อคู่ครองของเขาของรักของหวงแหนของเขา ไม่หลอกลวงไม่ละเมิดเขาด้วยวาจา นะก็ตลอดจนกระทั่งไม่ ไปก่อความรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยแก่ผู้อื่นด้วยการที่ไปติดยาเสพติดสุรายาเมาเป็นต้นนะ อันนี้ก็อย่างน้อยพอได้แค่นี้ก็เรียกว่า ทางเดินของชีวิตนั้นก็โล่ง มีอุปสรรคขวากหนามน้อยนะก็เป็นข้อที่สองข้างใน มีความเชื่อในผู้นำทางข้างนอกชำระทางให้โล่งให้สะอาดไม่มีขวากหนามก็คือมีศีล ต่อไปข้อที่สาม ท่านว่าให้มีทุนมีเสบียงในการเดินทางนะเราเดินทางชีวิตเราต้องเป็นอยู่ต้องอาศัยปัจจัยสี่อาหารการกินเป็นต้นตลอดจนกระทั่งถึงเรื่องของการรู้จักที่จะดำเนินชีวิตไปได้ว่าอะไรเป็นอะไรการแก้ปัญหาต่างๆจะสำเร็จได้ยังไงก็ต้องมีสิ่งหนึ่งก็คือความรู้ศิลปวิทยา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการเล่าเรียนศึกษา มีความรู้ มีทุน ในทางสติปัญญา ทุนภายนอกนั้นก็จะเกิดมาจากทุนภายในนี่แหละ ฉะนั้นอันที่สามนี่ก็ต้องสร้างไว้ ถ้าไม่มีทุนก็ลำบากเดินทางไปแม้ทางจะปลอดโปร่งก็ไม่มีเสบียงเดินทางก็เดินทางได้ยาก ฉะนั้นข้อสามก็เป็นอันว่าให้มีทุนมีเสบียงในการเดินทางทางนี้ข้อนี้ทางพระท่านเรียกว่ามีสุตะนะ สุตะก็คือความรู้สิ่งที่ได้ศึกษาเล่าเรียนศิลปะวิทยาเป็นต้นเป็นของจำเป็นสำหรับชีวิต ต่อไปพอมีทุนแล้วก็มาถึงข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็บอกว่ารู้จักเกื้อหนุนเพื่อนร่วมทางเนี่ยเราเดินทางชีวิตเราไม่ได้เดินทางคนเดียวเนี่ย ควรจะทำบรรยากาศของการเดินทางให้มีความสุข ให้มีความร่มรื่นให้มีความชุ่มฉ่ำมีความเบิกบานผ่องใส เพื่อนร่วมทางชีวิตเดินทางไปด้วยกันไม่เยอะตั้งแต่ในครอบครัวญาติมิตรเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย เรามีทุนได้ทำไปแล้ว คือข้อที่สาม เวลาเรามีทุนเรามีเสบียงเดินทางไปนี่เราได้เพิ่มทุนอยู่เรื่อยๆเพิ่มทุนในระหว่างทางเพิ่มทุนไป เรารู้จักเอาสิ่งที่เราได้มาในชีวิตเช่นทรัพย์สินเงินทองเป็นต้นแม้แต่ยศศักดิ์ ต่างๆอำนาจมาใช้ในการเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ซะ ถ้าเราใช้ไม่เป็นก็เอากลายไปเป็นเครื่องเบียดเบียนข่มเหงซึ่งกันและกันก่อความเดือดร้อนการเดินทางก็ไม่ราบรื่น แล้วก็ชีวิตก็ไม่เป็นประโยชน์ เราเดินทางไปเราเอาทุนที่มีอยู่และเอาสิ่งที่เกิดมีในระหว่างทางที่เราสร้างขึ้นได้เนี่ย มาใช้สร้างสรรค์ทำประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์เกื้อหนุนผู้เดินทางด้วยกัน คนไหนอ่อนแอเดินทางไม่ไหวแล้วก็ช่วยเกื้อหนุนไปคนไหนเดินได้ดีก็อย่างน้อยสร้างบรรยากาศที่ร่มรื่นชื่นบานมีความสุขไปด้วยกันอันนี้ก็มีความสำคัญ และนอกจากว่าจะเกื้อหนุนเพื่อนร่วมทางภายนอกแล้วตัวเองที่จิตใจที่ จะให้แก่เขาได้ตัวเองก็ต้องไม่มีความยึดติดถือมั่นตกเป็นทาสของสิ่งที่ตนสร้างสรรค์ขึ้นในระหว่างนั้น อันนี้ภาวะจิตนี้ก็คือจิตใจที่สละได้วางได้ไม่ยึดติด ไม่ตกเป็นทาสของสิ่งที่สร้างขึ้นมิฉะนั้นสิ่งที่สร้างขึ้นมาในระหว่างนี้ก็หอบพลุงพลังมีความห่วงหวงแหนมีความยึดติดมีความทุกข์เพราะสิ่งที่สร้างขึ้น เพราะนั้นข้อที่สี่นี่มีความสำคัญภายนอกก็เกื้อหนุนสละให้แก่ผู้อื่นได้ ภายในก็รู้จักปล่อยวางจิตใจไม่ติดไม่ยึดมั่นไม่ตกเป็นทาสสิ่งที่สร้างขึ้นมาข้อนี้ท่านเรียกว่าจาคะ แล้วความสละได้วางได้นะข้อที่สี่นี่ก็สำคัญตัวนี้แหละที่จะทำให้ชีวิตเนี่ย มีคุณค่าเป็นประโยชน์อย่างมาก และรักษาอิสรภาพของชีวิตไปด้วยถ้าเราไม่มีข้อนี้ เราจะตกเป็นทาสของสิ่งที่เราสร้างขึ้นในระหว่างทาง แล้วก็ไปไหนไม่ได้นะชีวิตไม่ปลอดโปร่ง อย่างแท้จริง พอเรามีจาคะแล้วเกิดมา เรา มีอิสรภาพในชีวิตบ้างพอสมควรเราควรจะสร้างอิสรภาพให้มากขึ้น บางคนนี่กลับเอาสิ่งที่สร้างขึ้นมา ทำลายอิสรภาพของชีวิตของตนเองเพราะนั้นจะต้องรักษาอิสรภาพของชีวิตไว้ให้ได้ด้วยการไม่ตกไปเป็นทาสของสิ่งที่สร้างขึ้นในระหว่างนี้ ต่อไปข้อสุดท้ายบอกว่า มีแสงสว่างหรือไฟส่องทางอันนี้สำคัญมากเนี่ย เดินทางไปในความมืด แม้แต่มีความเชื่อในทิศทางแต่ไม่มีแสงสว่างบางทีก็เดินทางพลาดได้ และแสงสว่างนี้จะมาช่วยชำระทำให้เราเห็นสิ่งที่เขาชี้ได้ชัดเจนผู้นำทางชี้ทางให้ตัวเองไม่มีปัญญาก็จะไม่รู้ไม่เข้าใจต้องสร้างปัญญาพัฒนาปัญญาขึ้นมาเพื่อจะได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ เกี่ยวข้องได้ทั้งหมดทุกอย่าง สิ่งที่ผู้ชี้ทางให้เป็นต้นแม้แต่ศรัทธาความเชื่อของตนเองก็จะได้อาศัยแสงสว่างนี้มาชำระ ให้เป็นศรัทธาที่ถูกต้องไม่เชื่อถือโดยงมงาย นะเพราะนั้นข้อที่สี่นี่คลุมและคุมหมด คือคุมไม่ให้พลาดศรัทธาถ้าไม่มีปัญญาคุมก็พลาดได้เชื่อเหลวไหลงมงายออกนอกลู่นอกทางไป หรือแม้แต่เชื่อแบบยึดติดถือมั่น ไม่รู้จักคิดพิจารณานะ ดังนั้น แล้วปัญญาก็จะมาบอกว่าจะสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์อย่างไรจะได้อยู่กันได้ดีไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่สร้างขวากหนามของชีวิตอย่างที่ว่าปัญญาต้องมาคุมหมด ปัญญาต้องมาใช้สุตตะความรู้ศิลปะวิทยาบางคนเรียนมา ใช้ไม่เป็นเรียนมาเท่ากันคนหนึ่งเอาไปใช้ประโยชน์แก้ปัญหาสร้างสรรค์ได้บางคนเรียนมาเท่าไรก็อยู่เท่านั้นใช้ไม่เป็นฉะนั้นท่านจึงแยกความรู้ที่เรียกว่าสุตตะ เป็นประเภทข้อมูลเป็นต้นไว้ส่วนหนึ่ง แล้วความรู้ที่เรียกว่าปัญญาอีกอย่างหนึ่งคนละอย่างสุตตะนั้น เป็นความรู้ที่คนอื่นเขาถ่ายทอดให้ ถ้ายังไม่มีปัญญาความรู้นั้นยังเป็นของผู้อื่นเอามาเก็บ ไว้ บางทีเก็บไว้หนักเปล่าๆนะเพราะไม่มีปัญญารับความรู้ถ่ายทอดมาเยอะแยะหมดเลย อันนี้ยังไม่เป็นของตัวเองเป็นของฝากไว้หรือเป็นของยืมเข้ามาพอมีปัญญาก็มากลั่นกรองให้ความรู้สุตตานั้นกลายเป็นของตนเองใช้ประโยชน์ได้ฉะนั้นปัญญาก็เป็นตัวสำคัญ แล้วก็จาคะก็อย่างที่ว่าเราก็ต้องรู้เราจะเกื้อหนุนเพื่อนมนุษย์ทำอะไรจึงจะเป็นประโยชน์แท้จริงถ้าไม่มีปัญญาจาคะก็ทำไม่ถูกต้อง นั้นปัญญาก็เลยคุมหมดเลยตลอดจนกระทั่งในที่สุดปัญญาเนี่ยมันช่วยให้เกิดจาคะที่แท้จริง เช่นว่า เรารู้จักชีวิตของเราเรารู้จักโลกเรารู้จักสิ่งที่เราสร้างสรรค์ขึ้น เรารู้ความจริงของมันที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นต้นปัญญาที่รู้เท่าทันชีวิต รู้เท่าทันสังขารนี่แหละจะทำให้เรามีจิตใจเป็นอิสระได้แท้จริง ถ้าเราไม่มีปัญญารู้ความจริงของสิ่งทั้งหลายเราก็ปฏิบัติต่อมันไม่ถูกการปล่อยวางการเป็นอิสระก็เกิดขึ้นไม่ได้ ปัญญาก็ช่วยได้ทุกข้อจนกระทั่งถึงจาคะ จาคะในขั้นสุดท้ายก็คือ ทำให้ชีวิตเป็นอิสระโดยสมบูรณ์มีจิตใจที่ปลอดโปร่งผ่องใสตลอดเวลา ได้5ข้อนี้ก็เป็นอันว่า ทำชีวิตให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและก็เป็นชีวิตที่มีค่าได้แน่นอนตกลงว่า มีธรรมะ5ประการเนี่ย ถ้าเรียกว่าเป็นอริยวัตถิ หรืออริยวุฒิก็ได้เพราะความเจริญของอริยชน ถ้าใครมีแล้ว ก็จะทำให้ชีวิตเจริญงอกงามเดินไปในทางที่ถูกต้อง และเป็นชีวิตที่มีคุณค่าเป็นสาระ ดีงามทั้งแก่ตนเองและแก่เพื่อนมนุษย์ด้วย ก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็มีหนึ่ง มีศรัทธามีความเชื่อมีผู้นำทางที่ดี ได้แก่พระพุทธเจ้าผู้ชี้ธรรมะให้เรา โยงเราไปหาธรรมะ ข้อที่สองก็มี การชำระทางเดินให้เรียบร้อยไม่มีขวากหนามไม่มีอุปสรรคได้แก่การมีศีล ข้อที่สามก็มีทุนในการเดินทางมีเสบียงได้แก่สุตะศิลปวิทยาเป็นต้น ที่นำมาใช้ประโยชน์ และสร้างสรรค์ต่างๆต่อไปข้อที่สี่ก็มีจาคะ คือการเกื้อหนุนผู้ร่วมทาง แล้วก็หมายถึงการเสียสละการที่ตัวเองมีอิสรภาพไม่ตกเป็นทาสของสิ่งที่ เกิดที่มีแม้แต่ในระหว่างทางนั้น และสุดท้ายก็มีแสงสว่าง หรือไฟส่องทางกล่าวคือปัญญานี่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ให้แล้ว พระพุทธศาสนิกชนแม้ไม่รู้ธรรมะมากมายหลายข้อ รู้ห้าข้อนี้ก็ดำเนินชีวิตที่ดีงามได้ วันนี้ก็เป็นวันที่โยมญาติมิตรทุกท่านได้มา ทำบุญด้วยกันโดยระลึกถึงท่านผู้ล่วงลับไปก็มาทำบุญอุทิศกุศลให้แก่ท่าน โดยเฉพาะ โยมโสพลวีรพัฒน์และก็ครอบครัวท่านก็เป็นเจ้าภาพ อันนี้ก็เป็นการแสดงออกซึ่งน้ำใจอย่างที่กล่าวแล้วที่เรียกว่าเป็นญาติธรรม แล้วก็เป็นการบูชาคุณความดีของผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย การบูชาคุณก็หมายความว่า เรายกย่องให้เกียรติแก่ผู้ล่วงลับไป เห็นคุณค่าของความดีของท่านไม่ละเลยไม่ทอดทิ้ง เราก็ได้ทำแล้วได้แสดงออกแล้วและยังได้อุดหนุนพระศาสนาแต่ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ให้คติในเรื่องของชีวิตนี้เกิดมีเป็นประโยชน์ขึ้นแก่ แต่ละท่านที่เป็นผู้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนี้ด้วย อันนี้ก็จะได้ครบประโยชน์ของการทำบุญในพระศาสนา ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการทำบุญ ในพิธีเกี่ยวกับผู้ล่วงลับนี้มันมีวัตถุประสงค์5ประการด้วยกัน ประการที่1ก็ตรงไปตรงมาซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายของเจ้าภาพก็คือการอุทิศกุศลแก่ผู้ล่วงลับ ประการที่2เป็นการแสดงออกซึ่งญาติธรรมก็คือธรรมะ ของญาติที่มีต่อญาติด้วยกัน ต่อไปข้อที่3ก็ท่านเรียกว่าเป็นการบูชาคุณความดีของผู้ล่วงลับไปแล้ว ข้อที่4เป็นการถือโอกาสที่มาถวายกำลังแก่พระสงฆ์ให้มาทำศาสนกิจหน้าที่สืบต่อพระศาสนา ให้พระศาสนาดำรงอยู่เพื่อธรรมะจะได้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนต่อไป และข้อที่5ก็เป็นการทำความดีของท่านผู้มาร่วมบุญกุศลเอง ให้ความดีเกิดขึ้นโดยทานบ้างโดยศีลบ้างโดยภาวนาบ้าง ภาวนาก็คือการเจริญจิตเจริญปัญญาให้จิตใจนี้ มีความสงบ มีความผ่องใส มีปัญญามีความรู้ความเข้าใจเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกรู้จักดำเนินชีวิตได้ดีงามยิ่งขึ้น ถ้าได้อย่างนี้แล้วก็เป็นอันว่าได้ครบสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์ของการทำบุญอุทิศกุศลนี้ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาน้ำใจของโยมญาติมิตรทุกท่าน เริ่มจากโยมเจ้าภาพเป็นต้นไปที่ได้ มีศรัทธาแล้วก็มีเมตตาไมตรีมีกรุณามีญาติธรรมดังที่กล่าวมา เมื่อท่านได้ บำเพ็ญกุศลอย่างนี้แล้วก็ขอให้สบายใจว่า สิ่งที่ควรทำเราได้ทำแล้ว เมื่อได้ทำให้แก่ท่านแล้วทำใจให้สงบก็น้อมจิตอุทิศกุศลนี้ให้แก่ คุณสินีวีรพัฒน์ผู้ล่วงลับไปแล้วก็ขอให้ท่าน ได้อนุโมทนาเพื่อเป็นความสุขในคตินั้นๆสืบต่อไป ต่อจากนี้ไปก็ขอเชิญ โยมเจ้าภาพได้กรวดน้ำและรับพรจากพระสงฆ์สืบต่อไป